สวัสดีครับพบกับผม MaewBok อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เราก็อยู่กับ soul Knight prequel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำอีเวนต์คริสต์มาสกันนะครับ โดยวันนี้ผมจะพาไปตีบอสขั้นสูงนะ แล้วก็วิธีไปตีบอสขั้นสูงว่าไปยังไงอะไรยังไง โดยก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมของอีเวนต์นี้กันว่ามีอะไรบ้าง โดยมันก็จะเปลี่ยน map ในเมืองเราแล้วก็ map ภูเขาหิมะไป แล้วก็จะมี part เพิ่มขึ้นมานะครับWinter Tide นะครับ โดย part นี้นะครับ เราก็จะใช้เหรียญคริสตัลเนี้ย200เหรียญในการเอ้ยเหรียญอัญมณี200เหรียญในการซื้อ ซึ่งซื้อไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นอีเวนท์ที่จะมีแค่ 10 วัน ตอนนี้เหลือ 9 วันแล้ว แล้วก็โดยการจะทำอีเวนต์นี้นะครับ เราจะต้องลงไปเล่นนะครับ เล่นด่านไหนก็ได้นะครับ มันก็จะ drop ของไอ้พวกนี้มา พวกไฟแฝกเนี่ยอ้อยเปปเปอร์มินต์เนี่ย มนุษย์ขนมปังพวกนี้จะได้แต้มตรงนี้นะครับ วันหนึ่งจะได้สูงสุดที่ 200 แต้มนะครับ เท่ากับว่าเราจะต้องเล่นให้ได้วันละ100แต้มเป็นขั้นต่ำแล้วเล่นทุกวัน แต่ถ้าเล่นแค่ 5 วันก็ได้นะ ได้แล้ว1,000 พันแต้ม เก็บร้อยเอ้ยเก็บ200ครบ 5 วันก็จะได้เลย skin 2 skin นี้ ผมว่าแนะนำให้เก็บไว้ แล้วก็ โดยต่อไปนะครับ ผมจะพาเข้าไปตีบอส บอสในอีเวนต์นะครับ มันจะอันนี้ถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้เห็นไหมครับ บอสมันก็จะเป็นแค่ยอดโอกาสเจอแค่ 50% แล้วก็บอสอ่อนดอยมาก แต่วันนี้เราจะพาไปตีบอสที่มันท้าทายกว่านี้นะครับ เป็นบอสที่เล่นแบบเล่นหลายคนนะครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ มันก็มีหลากหลายวิธี โดยการที่แบบเราเข้าไปกดจอยห้องหรือสร้างห้องออนไลน์เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยลองทิ้ง แต่ผมเป็นผู้เล่นโซโล่ครับ ผมจะใช้อันนี้ ใช้การสร้างห้องแบบแลนใช้แบบแลนผมก็จะสร้างอันนี้ก็คนที่แลนกับเราก็จะสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ แต่ว่าผมเล่นคนเดียวยังไงล่ะ เราก็จะไปโซโล่คนเดียว ดูนี้ก่อน นี่มันดอทเลือดเราเรื่อยๆ โอเค พอเราเปลี่ยนแลนปุ๊บเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลย แล้วก็จะ 50% ก็จะหายไป เท่ากับว่าเราลงด่านนี้เราก็จะเจอบอสตัวนี้ 100% เลยวิธีการเจอแบบ 100% นะ ฟาร์มของ แล้วก็บอสตัวนี้แบบผมบอกเลยว่าเก่งชิบหายเลย <laughs> เก่งจริง บอกเลยว่าถ้าไปเล่น summon มาไม่รู้ว่าจะสู้มันยังไงเลย ผมบอกเลย เก่งจัด โดยอันนี้มันจะไม่เหมือนเราเล่นคนเดียวนะ จะแบบว่ามันก็ต้องรอเวลาเหมือนเล่นหลายๆคน แต่นั่นแหละครับ เราเป็นผู้เล่นโซโล่นะครับ เราเป็นผู้เล่นในสาย summon สาย necromancer เราก็จะโซโล่ ตอนนี้ผมกำลังวางแผนบิวสำหรับสายนี้ใหม่ โดยการมาถึงของบอสเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ออกมา support item บอสนี้แม่งออกมา support สายนี่เลยโดยตรงเลยสาย summon โดยตรงเลย ผมบอกเลยของจริง เดี๋ยวผมจะให้ดูออฟมัน ออฟของนะ บอสตัวนี้ก็จะมีของพิเศษสีแดง1ชิ้นเป็นสร้อยแล้วก็ อะไรนะแล้วก็ของชุดมันเป็นชุดสาย เกาะเป็นสเกาะ อ่ะได้ตังค์เหรอวะนะ ไม่เคยแล้ววันพันปีไม่เคยได้เป็นเสื้อเกาะ แล้วก็มี option แบบ summon ลูกน้องอ่ะ ของจริง ถ้าเราโจมตีศัตรูติดสถานะแช่แข็งผมยังไม่เคยลองนะผมยังเดี๋ยวว่าจะไปลองอยู่ ได้ของมาครบแล้วละ ยังไม่ครบดิขาดเสื้อผมต้องการเสื้อ ไป ความจริงเราไม่ต้องตีพวกนี้ก็ได้นะพวกนี้มันกียี่ ผมจะ summon ลูกน้องผมไว้เยอะแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งไป โอ้ย บอกเลยว่ากระตุกมาก โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบอสแล้ว นี่คือ ถึงของผมจะแบบไม่ได้ full power แต่ว่า ดัน Valkyrie ผมก็เกือบ300แล้วนะประมาณ270กว่าแล้วตอนเนี้ย แล้วเราดูบอสที่มันทำมา <laughs> มันไม่ใช่บอสสำหรับเล่นคนเดียวอะ ดูดิใครถ้าไม่ลุมมันนี่ใครจะไปสู้ได้เนี่ยโอ้โห มาถึงก็เจออมตะก่อนเลยอะอมตะก่อนแป๊บหนึ่ง มาละ Valkyrie เราล่วงละ summon เอ้ยหลบพยายามหลบท่าน้ำแข็งเมื่อกี้นะครับ มันจะ stun เราอะแล้วเราจะกด skill ไม่ได้ถ้ากด skill ไม่ได้เรานี่หยาบเฮ้ยผมไม่ได้เปิดนี่ ถึงว่า damage เบาจัง skill หากินเราเลยต้องเปิดไว้ ไม่ยากเท่าไหร่ครับสำหรับสายนี้ ยังคงชิวๆเหมือนเดิมทุกกิจกรรมทุกเทศกาล เฮ้ย drop เสื้อเฉยเลยของจริง โอ้โห มาแล้วเสื้อ ของจริง เสื้อเกาะซะด้วยโอ้โหแต่เป็นแก่นเพลิง <coughs> เสื้อสายน้ำแข็งแต่เป็นแก่นเพลิงนะพี่ชาย <laughs> ของจริงได้เสื้อแล้วอุ้ย drop ของทองอีก2ชิ้นด้วยโอ้โห ของจริง ย่อยย่อยหมด ไป เสร็จแล้วเราก็กดกลับเมืองรอเวลาเหมือนเดิม จะมีหลุดบ้างเหมือนครั้งคราว นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ของจริง เห็นนะเซต ไปไหนแล้วปุ๊บ นี่ครบ3ชิ้นแล้วอ้าวโถ เนี่ยรองเท้าผมนี่คู่นี้ในของดีเลยดูออฟมามีออฟพันธสัญญามีแกนเยือกแข็ง แล้วก็จิตวิญญาณแห่งโนเอล อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวชุดคลิปหน้าแล้วกันนะ แล้วก็นี่ของแดงบอสนะครับนี่แค่อีเวนต์นี้นะครับผมบอกเลยนะครับ ของจริง ได้มาแล้วด้วยบอกเลยว่าฟาร์มไม่นานแต่ก็ฟาร์มเหนื่อยอยู่ <laughs> มาแยะไอ้ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอจบกัน อีเวนต์นี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าบิวน้ำแข็งอันนั้นเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะลงมาทำ คลิปลงอีกทีก็ได้ แต่ผมลองไปลอง test ก่อนว่ามันดีไม่ดีนะ ไอชุดใหม่เนี่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะดีอ่ะ เพราะว่าความต้องการของเราคือ นี่เลย ชุดที่ใส่คือแก่นเยือกแข็งแค่นั้นเลย ส่วนออฟบอสอันนี้ไม่ได้ต้องการจะใช้อยู่แล้วนะตัวเรา แต่ว่าออฟของชุดนั้นนะ คือดีมาก เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วกันถ้าผมทำมันเสร็จเมื่อไหร่นะ โอเค ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ